เราเล่นพอ
เฮ้ย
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 อะไรวะ
เฮ้ย
อะไร
ขอโทษครับ
ต้องสู้เฮ้ยเดี๋ยว
มาเสียงดังอะไร
เดี๋ยว
ขอโทษครับ
เราต้องสู้ดิ
ฮะ
เป็นพระเอก
เราเป็นพระเอก
เราเป็น
พระเอกต้องสู้
อ๋อเป็นพระเอกใช่ไหม
ต้องสู้ค่ะ
ตกอกตกใจเลยครับผมโอ้โห ไอ้บอล ไม่ต้องจริงจังมากก็ได้
อะไร
โอ้โห
รู้ไหมที่เขตใคร
อะไรฮะ
รู้ไหมที่เขตใครเข้ามาโวยวาย
ของท่านจงโซฟื้อไง
พูดไปเรื่อยอ่ะ
ก็เราอยู่ในคนจีนไง
เฮ้ย พี่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเองเลยว่ะ
พอดีผมเนี่ยเพิ่งจะผ่านมาแถวนี้ ผมเดินทางมาจากมณฑลเสฉวน
ประเทศอะไร
ประเทศจีนไง
ทำไมหน้าเป็นฝรั่งเหลือเกิน
ร้องมากใช่ไหมเหงื่อแตกหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ผ้าสะอาดใช่ไหม บอกกันด้วยนะ
ผ้าเช็คหน้าลูกสาว
อ๋อโอ้โห
ผ้าเช็คหน้าลูกสาว
หน้าดูจะเป็นเลิมไหมเนี่ย
เลิมไม่อะไรเป็นตรงนั้น
เป็นไรเป็นไรสู้เหรอสู้เหรอฮะไอ้น้อง
โถ
มาคนเดียวอย่าเปรี้ยวกับพี่
อะไรวะ
เอ็งรู้ไหมที่นี่ใครคุม
ใครคุม หลังคาดิ
หลังตลกเหลือเกิน ตลกอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่าตีแรงมากขนาดนั้นเสียบุคลิกพระเอกหมด
ทำไมไม่ช่วยบ้างเลยวะ
กลัวเป็นตาแปะอาแปะช่วยไม่ได้
ไอ้น้อง
นี่ลูก
อยากจะบอกว่าพี่เนี่ยเป็นลูกคนใหญ่คนโตในนี้
พ่ออีมีอีกพี่พงษ์
เฮ้ย
พ่อ
ไอ้น้องทำไมหน้าฝรั่งงี้วะฮะ
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ใช่
ลูกครึ่ง
พ่อเป็นไร
แม่ไทย
พ่อ
ปราจีนบุรี
มันลูกครึ่งไง
ลูกครึ่งเอ้า
ลูกครึ่ง
ต่างจังหวัดมาเจอเจอกัน
เหรอ
ก็เลยกลายเป็นลูกครึ่ง
แล้วฝรั่งนี่รู้จักทุกคำไหม
โอ้โห
อะไรจะโห
หน้าตาฝรั่งสักขนาดนี้
เออ
ทุกคำเลยดีกว่า
ภาษาฝรั่งนี่ได้หมด
ภาษาอังกฤษได้หมดเลย
อย่ามาโกหก
โอ้ยฝรั่งจริง
พูดฝรั่งให้มันฟังเลย
พูดฝรั่งดิ
พูดฝรั่ง
ๆ Come on man
เอ้ย
ขมองไหนไง
Okay we are talking about it
พูดอะไรเนี่ย นี่เป็นคนจีนเยอะแยะ เอางี้ดีกว่า
We came here for the come on eating for the noodle duck. Come on man, that's it man. Okay, I'm so hungry, I want to eat.
อันนี้มึงโมโหจริงเลยใช่ไหมมันเริ่มเจ็บหัวแล้ว
พูดอะไรเนี่ยฮะ
อะไรฮะ
พูดอะไรเนี่ย
ที่ผมมาที่ศาลเจ้าในวันนี้คือผมมาสั่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดกิน
นูเดิลนูเดิล
อย่างก๋วยเตี๋ยวนี่เรียก
ก๋วยเตี๋ยว noodle
เฮ้ย
อ่า
ใช่ไหมเนี่ย
อ่าเป็ดเป็ด
เป็ดอะไร
อ้าว
ดักดักดัก
เป็ด duck ไง
อะไรแล้วเมื่อกี้ อะไร
ใช่เสียงร้องของเป็ด
อ่า
อ๋อเหรอ
เออ
อย่างภาษาฝรั่งอย่างเรือนี่อะไรภาษา
เรือ
เรือ
โอ้โหง่ายมากเลยเรือใช่ป่ะ
อะไร เออ
Fisherman's Friend
นั่นมันยาอม
ก็มันมีตาเรืออยู่ไงอ่ะ มันมีตาเรืออยู่
เอาดีๆเรือภาษาอังกฤษอะไร
Boat
เฮ้ยไม่ธรรมดา แล้วอย่างน้ำน้ำ
น้ำ
เออ
น้ำ ปลาปลา ก็ใช้กันทุกคน
ปะป่าอะไรเนี่ย
ทุกเรือน่ะ
น้ำอะไรเอาดีๆอย่าตลก
water
เฮ้ยเยี่ยม ไม่ธรรมดาน้ำน้ำ
เก่งมากเก่งมาก น้ำ water
แล้วถ้าแม่น้ำ
แม่น้ำ mother water
มา มันจะ mother water ยังไง
แม่ไง mother น้ำ water
รวมกัน
mother water
และอย่างพ่อน้ำ
พ่อน้ำ father water
แล้วถ้าลูกน้ำ
แม่งงงแงง
ตลกแล้ว นั่นคนอีสานมานี่มานี่อย่าถอยอย่าถอยพอหาแล้วถอยมานี่ อย่าถอย
ถ้า
ไม่อยากหาแล้วตอนนี้เจ็บหัวแล้ว
ถ้าถ้าหมกถ้าหมกตับแล้วจะสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วเรียกว่านะถ้าหมกตับแล้วอ่ะ
และอย่าง
โอ้ยชอบมากเลย
และอย่างนกอะนก
นกนก bird
เฮ้ย
เออ
อย่างนกแก้ว
นกแก้วเออ bird glass
นกแก้วมันจะ bird glass ยังไง
เอ้านกแก้วไง bird ก็นกแก้ว glass ไง
รวมกัน
bird glass
แล้วอย่างนกพิราบ
นกพิราบปลากระป๋อง
พักจากกระบอก
เชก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 
แล้วอย่างอย่างตาที่ภาษาอังกฤษเลยตา
ตา eye
จมูก
จมูก nose
ปาก
ปาก mouth
ลิ้น
เลีย
เลียอะไร
เลียก๋วยเตี๋ยวเลียเป็ดผมคือผมผมหิวแล้วคุณ
เลียอะไร อาแปะ
อะไรครับ
วันนี้ฉันอยากจะกินก๋วยเตี๋ยว
จะมาอีกนะ เก็บหัว
อาแปะ ฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเหลือเกิน
กลางจากกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนั่งกลางกล่องนั่งกลางกล่องมามานั่งมานั่งจะได้ทำก๋วยเตี๋ยวให้กินกัน
มีน้ำ นั่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยขอโทษครับพี่
อะไรอีกอ่ะ
ไม่ได้เราเป็นพระเอกเราไม่ได้เราต้องสู้
เฮ้ยเดี๋ยวเราเป็นพระเอก
โทษทีฮะ
เราต้องสู้
เราเราอย่าเสียบุคลิกเราพระเอก
ตัวเขาใหญ่ครับผม
มันผู้ร้ายไม่พระ
อ๋อครับผมครับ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 
พระเอกชนะตลอดพระเอก
มันมาลาบวชยังไงไม่รู้
ได้ครับ ก็ผมกลัวพี่ครับ
ผมจะนั่งตรงนี้
แต่ผมก็มาก่อน
ใครมาก่อน
เขามากล่อง
ผมมาก่อนพี่
ถึงแม้คุณจะมาก่อนผมมาที่หลังคุณนะ
อ้าว
เออ
เออ
อะไรวะบอล
ไม่เกี่ยวผมต้องนั่งก่อน
จริงว่ะ เขามาทีหลังเขาต้องนั่งกล่อง
ไม่เอาสิเตชิน
อะไร
มาเตชิ
ไม่ไปเรื่อยเตชิอะไรเนี่ย
เอางี้ว่ามี
ผมจะนั่ง
ว่ามีวิธีอย่าทะเลาะกันมังเจ็บหัวมังโนละ
วิธีไงแปะ
อะไรพ่อ
เออ
อะไรเตี่ย
มีวิธี มีวิธีเอาอุปกรณ์มา
ผมจะนั่งตรงนี้
ได้ไล่ไล่เดี๋ยวนั่งไล่สองคงภูมิปัญญาชาวบ้านเก้าอี้หนึ่งตัว
แล้วมันจะนั่งยังไงอะ
มายืนมายืนวิธีการคือพอว่านับหนึ่งสองสามปั๊บหรือนั่งลงพร้อมกันเลย
อ่า
ก็ไล่นั่งไล่เลย
พอสามแล้วนั่งเลย
อ่า
โอเค
พร้อมไหม
พร้อมครับแปะน้ำมา
หนึ่ง สองสาม
พอสามแล้วนั่งเลยป่ะ
สามแล้วนั่ง
พอสามแล้วนั่งเลย
สามแล้วปั๊บนั่งเลย
โอเค อะไร
ทำไมไม่นั่งเหรอวะ
ก็สงสัยไงเอาแปะไปไหนวะ
อะไรล่ะ อยู่นี่
อ๋อ
หรือก็นั่งสามปุ๊บนั่งแล้วไม่ต้องสงสัยอะไรเลย
นั่งนะ โอเค
พร้อม หนึ่ง สองสามนั่งอ่า อ่า
เฮ้
นี่
อย่างนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย
อย่างนี้ก็สบายใจสบายใจไล่นั่งทั้งคู่เอาอะไร
สบายใจทั้งสองฝ่าย
แปะ
เอาอะไร
วันนี้มีเส้นอะไรมั่ง
มีเส้นใหญ่กับเส้นเล็ก
โอ้โหย
อ่า
มีหลายเส้นว้ายมีเป็ดด้วย
มีหลายเส้น มีเป็กมีเป็กด้วยมีเป็ก
มีเป็ด มีเป็ดด้วยโอ
นี่อันนี้มีเป็ก้
ย
เป็กพะโล
วันนี้มีเป็ดพะโล้
เป็กพะโลเป็กพะโล
ไม่ธรรมดานะแปะ
ไม่เอามาละเอาไหม
โอเคเอาเป็ดพะโล้มาโอ้ย
เอาเป็กพะโล อะไรอีกล่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ลุกไปไหนอ่ะ
มีปัญหา
เขามีเป็ดพะโล้
ฮะ
เป็ดพะโล้
ก็นั่งมงนี้
จะลุกทำไมเนี่ยเออ
ปัญหาเยอะเดี๋ยวตีลูกไม้หน้าเก้า
หน้าสาม
ไม้หน้าสามสาม
หน้าตีสามครั้ง
โอ้โห
มาเดี๋ยวผมนับเองพอสามมานั่ง
นั่งเลยนะ
หนึ่งสาม
หนึ่งสอง โอ้ย
มาหนึ่งสองสามอ่า
หนึ่งสอง โอเค
โอเค
ดี
สงสัยอะไรอีกไหม
แปะ
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็ว
เอางี้ อะไรอ่ะ
ไอ้ลัง มันสงสัยอีกแล้วระวังมันไหมหน่อย
อะ
แปะ
อย่าสงสัย
อะไร
ไม่ต้องลุก ดูเลยดีกว่า ดูกันเลยเนี่ยตู้มันอยู่แค่นี้เอง
ทำไม
มองก็เห็นแล้ว
เอาก็อยากรู้มันมีอะไรบ้าง
จะลุกไปทำไม
เอาถ่ายรูปเหรอครับผมได้ครับผม แหมรู้มาก
เอาอีกแล้วเนี่ย ไม่ต้องมองเลยดูก็พอ
ทำไม แต่วันนี้เองมาเองมีจุดประสงค์อะไรที่มาร้านนี้
เฮ้ย
ฮะ
รู้ๆกันอยู่นะ
เฮ้ยมันถอดแว่น
ที่ฉันมาในวันนี้
มันถอดแว่นออกมาแล้ว
ไอ้น้องแว่นอะไรอะ
แว่นเปล่า
อันนี้คือแว่นสายตา แว่นสายตาเอียง
ตา แว่นสายตาเอียง
แว่นสายตาเอียง
พูดเป็นเล่นไปจะเอียงไงวะอุ้ย เอาเมื่อกี้มันก็ถอดมาแล้วนี่ แต่บอกซะก่อนนะแกทำอะไรก็ได้ในเขตนี้แต่ห้ามมาแย่งหมาเน่าของฉัน นี่คือแฟนของฉัน
เขายังไม่ตาย
ลูกสาวลูกสาว
นี่แฟนฉัน
นี่ลูกสาวอะ ไม่มีทางที่ว่าจะยกลูกสาวสวยของนี้ให้กับจอมจงอย่างเลือ
เอางี้ดีกว่า
เอาอันนี้ไว้เออเอาโอกาส
โอเค
ถือคนอัน
มา
ปัญหาดีกว่าเอาปัญหาโชว์ความรู้ดีกว่า
อ่า
อ่ะ
เอา
มา
ชนะ
ทายมา
เลยดีกว่า
นะอันนี้ต้องชนะนะ
ได้เลย
ทายมา
แมวอะไรชอบไปซื้อคอมพิวเตอร์
แมว
แมว
แมวเดินเล่น
ไม่ใช่
แมวเดินห้าง
ไม่ใช่
แมวโชว์ความรู้
ไม่ใช่
แมวเรียนรู้
เฉลย
ไม่เฉลยกูจะไม่ยอม
เรามันดื้อเนี่ย แมวอะไรชอบไปซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์
แมวอะไร
แมวไปเซีย
แมวไปเซียเขาเดี๋ยวเขามีแต่แมวเปอร์เซีย
อะไรวะแมวไปเซีย
เขามีแต่แมว
ไปเซียรังสิตไง
บ้าปะเนี่ยฮะ
กูใช่ไงกูป้านี่ไง
ปลาอะไรควายงง
ปลาอะไรควายงง
เออ
ปลาช่อน
ไม่ใช่
ปลากระป๋อง
ไม่ใช่
ปลาอะไรวะ
ปลาดุก
ปลาดุกได้ไงอ่ะ
เอ้าไอ้ควายงงเลย
อย่ายอม
อย่ายอม
อย่ายอมเร็วของให้มังเรียกพ่อให้มังเรียกพ่อตีให้มังสลบเลย
อ่ะครูฝรั่ง เนื้ออะไรมีพ่อคนเดียว
โอ้โห
เนื้อแดเดียว
โอ้
เนื้อแดดดี
มันหักหลัง
เนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียวมันรู้หมดเลยเว้ยเฮ้ยไอ้นี่
เนื้อแดดเดียว
สู้มันไม่ได้ละ
ในเรื่อง ในเรื่องมันต้องตีหรือบ้างสิวะพระเอก
ดู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฉันตีแกกี่ที
อ๋อเนี่ยสิบที
ถูก
ถูก
แน่กำไรตั้งเก้าที งงอะไรเนี่ย งงทำไม
แรกๆก็ไม่งงหรอก มาตอนแรกๆเนี่ยหากันคืนหากันคืนแต่ว่าตอนเนี้ยโดนตีจนงงไปหมดแล้วเนี่ย ยืนวิ่งอยู่เนี่ย
เอาทายมีมีไหมมีไหม
อะไรฮะ
มีไหมปัญหา
ได้เลยดีกว่า
ทายมา
เอาเลยนะ
เออ
นักร้องคนไหนที่เปิดร้านสัก
นักร้องคนไหนเปิดร้านสักจินจุ้ง
จินจุ้งไม่ใช่
แมวจีรศักดิ์
ไม่ใช่แช่มแช่มรำ
ใคร แช่มแช่มเราเปิดร้านสักไง
มีเวลาสักสองสามนาทีไหม ดี
ผู้หญิงทำไมถึงท้อง
อ่ะพ่อเข้ามาเลยพ่อ
เดี๋ยวทำไมผู้หญิงถึงท้อง
เพราะว่ามีอะไรกับผู้ชาย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เออ
อ่ะยอม
เออเพราะยอมมาถึงท้อง พ่อช่วยฉันด้วยปัญหาเรื่องฉันพ่อ
โอ้มี
เฮ้ย
มียิงปืนด้วย
หยุดได้แล้ว
ใจเย็นๆ
ใครทำอะไรลูกฮะออกไปเลย ออกมา เอ็งกินอะไรยัง
พ่อฉันจะไม่กินแล้วมันมีปัญหาไอ้หลังเนี่ย
ให้ข้าได้กินอะไรก่อนแล้วค่อยมีเรื่องกันได้
ได้เลยครับพ่อ
สั่งเลยลูกพ่อหิวแล้ว
พ่อ
อย่าเพิ่งสั่ง
แต่ไอ้แปะนี่ไอ้แปะนี่ติดหนี้พ่อนะ
อ๋อไอ้แปะ
อะไร
เป็นไงค่าคุ้มครองข้าวันนี้เอ็งต้องจ่าย
เออ
ถ้าไม่จ่ายร้านพังแล้วเว้ย
แล้วเมื่อกี้เขาข้างเขาข้างไอ้หลังนี่ด้วย
จะจ่ายได้ไง
เข้าข้างใคร
ไอ้หลังนี่
เอ็งเข้าข้างไอ้หลังเหรอ
อะไรอะไรอะไร โอ้โหกดสยุบเลย
นี่แค่สั่งสอนนะ
โอ้โหหนึ่งแผล
จ่ายค่าต้องจ่ายค่าเร็วๆไม่งั้น
พ่อจัดการให้ฉันนะ พ่อเมื่อกี้ไอ้หลังเนี่ยไอ้หลังเนี่ยแต่คนเดียวเขาข้างอ่ะพ่อพ่อ
เอ็งต้อง ยังไม่ได้พูดอะไรเลยให้กูพูดก่อนโอ้ยไม่มีอะไรครับพี่โอ้ใจร้อนมาใช่
อะไร
ยอดมนุษย์ป่าประธรรมพ่อลูกอ่อน
ยอดมนุษย์ จริงๆแล้วข้าคือ นักปราบพ่อลูกอ่อน